วันนี้เราก็มาต่อใน EP 2 กันนะครับ กับรายการผมยังไม่ได้คิดชื่อรายการแบบเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกโลจิสติกต่างๆนะครับ จากประสบการณ์จริงเลย ซึ่ง ในส่วนของคำถามที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะครับ แบบนำเข้าส่งออกยังไง แล้วเราจะติดต่อยังไงนะครับ แล้วสมมุติเราเจอค่าขนส่งแพงที่กับที่ใช้อยู่ ปัจจุบันนะครับ ทาง ทุกผู้ประกอบการทุกคนหรือทุกคนที่เข้ามาสนใจหรืออยากเข้าในวงการนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในส่วนของคำถามนั่นเองเราจะทำไงวะว่าจะมีเครือข่ายหรือติดต่อ freight forwarder แล้วโดนโกงราคาหรือชิปปิ้งโกงราคาเราทำยังไง เดี๋ยวไปหาคำตอบกันนะครับ เอาจริงๆนะครับ ผมก็เคยเป็นแบบมือใหม่ในวงการเพิ่งเข้ามาในแบบปีแรกเลย ที่เคยคิดว่าโลจิสติกมันก็แค่ขนส่งหา rate ให้ถูกที่สุด แต่จริงๆแล้วเราพบว่า เครือข่ายของวงการโลจิสติกก็สำคัญ เช่นเราไปรู้จักเจ้าหนึ่งที่ใช้มาตลอด 10 ปีไม่เคยใช้ไม่เคยเปลี่ยนเลย ราคาเท่าเดิมตลอด แต่พอมีคนมาเสนอมาอ้าวทำไมมันถูก อันนี้แหละครับ คือสิ่งสำคัญที่เราควรมีเครือข่ายโลจิสติก และนี่ก็จะเป็นหัวข้อสำคัญในวันนี้ของ EP นี้เลยก็คือเป็นเครือข่ายของโลจิสติกนะครับ ก็อยากจะแชร์เรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ก็คือเหมือนสมมุติว่า ทางทุกคนนะครับ อยากส่งของออกไป ยุโรปแต่ว่าหาค่าส่งออนไลน์เองอย่างเงี้ยครับ ทางคุณก็จะประเมินแล้วราคาว่า มันจะอยู่ที่ประมาณ100,000ถึง200,000 บาทต่อ shipment นะครับ แล้วก็คิดว่าเนี่ยมันก็คงราคาประมาณนี้แหละ แต่พอ วันใดวันหนึ่งมีคนรู้จักคนแนะนำมาว่ามีบริษัทโลจิสติกมานะครับ หรือบริษัท freight forwarder มาเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วเขาเสนอคุณอยู่ที่ 85,000 บาท ซึ่งคุณก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยมันถูกกว่าตั้ง 10 ถึง 30% เลย จากที่เราใช้อยู่ อันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เรามีเครือข่ายของโลจิสติก แล้วก็ทีเด็ดกว่านั้นก็คือเขาเสนอในส่วนของการเช็คเอกสารให้ด้วยในราคาที่ถูกกว่าเดิมบริการถูกกว่าเดิม และได้การเช็คเอกสารเพิ่มเติมด้วย แทนที่จะเราเสียเวลาเช็คเอกสารเองจาก 7 วันแล้วเหลือ 2 วันนะครับ นั่นแหละก็คือทุกคนก็จะรู้ว่าเครือข่ายที่ดีครับก็คือประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ ในส่วนของเคล็ดลับดีๆ ในวันนี้ผมก็จะมาแชร์ในส่วนของเคล็ดลับการหาเครือข่ายโลจิสติก 7 ข้อด้วยกันนะครับ 1 เลยก็คือเราสามารถหาได้ด้วยในของสมาคมโลจิสติก เช่น TIFFA TNSC หอการค้า 2 ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ LinkedIn นะครับ ในปี 2025 ถือว่าพลาดมาก เพราะว่าตัวจริงตัวจริงจริง ๆ เลยนะครับ Freight Forwarder Custom Broker ต่างๆ เขาก็จะเล่นในตรงนี้กัน search ได้เลยนะครับ LinkedIn และก็ Facebook Group อันที่ 3 นะครับ งานแสดงสินค้าด้านโลจิสติก อย่างเช่นงาน Thai Logistics Asian Logistics Expo ถ้าคุณไปงานพวกนี้คุณก็จะได้ Connection หรือ Network เพิ่มเติมแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะมีคนแจกนามบัตรคุณแน่นอนนะครับ จากผู้ประกอบการนะครับ ในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นข้อ 4 นะครับ จะเป็น Freight Forwarder โดยตรงเลย เราติดต่อไปโดยตรงเลย เพราะว่าบริษัทพวกนี้เขาเปิดกันเยอะมาก คู่เขาแข่งกันเยอะมากเลยนะครับ ถ้าบริษัทไหนที่ยังใช้แบบบริษัท freight forwarder เจ้าเดียวอยู่คุณพลาดมากนะครับ คุณต้องเฉลี่ยความเสี่ยงกันออกไปครับ freight forwarder เจ้าเดียวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณทั้งหมดนะครับในการบริการของคุณเองนะครับ ในส่วนของข้อที่ 5 ก็คือเป็น partner บริษัทโลจิสติก SME ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอด Hidden Gem ได้ เพราะว่าเขาสามารถให้ราคาของคุณที่ยืดหยุ่น แล้วก็ราคาดี บริการอาจจะดีกว่าโลจิสติกที่เป็นบริษัทใหญ่หลายเจ้าด้วย อันนี้ผมยืนยันเลยนะครับผม แล้วเราจะเริ่มกันยังไง นี่คือคำถามใช่ไหมครับหนึ่งเลยเราสามารถสมัครสมาคมโลจิสติกได้แล้วเลือกมาเลยหนึ่งที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น TIFFA นะครับ อันที่ 2 เราก็อัปเดตใน LinkedIn นะครับผมแล้ว add freight forwarder อย่างน้อยก็ 5-10 คนหรือ 20 คน add ไปเลย แล้วก็ข้อ 3 นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook Group ได้พิมพ์ไปเลยว่า Logistics กลุ่ม Shipping กลุ่มนำเข้าส่งออก ผมเอาแค่ 3 ข้อนี้พอ ทุกคนคิดว่าหาได้ไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็อยากจะแชร์กับคนว่าธุรกิจที่โตเร็วครับ คือธุรกิจที่รู้จักคนถูกต้องนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนรู้จักคนที่ให้คำปรึกษาด้านกรมศุลกากรได้ ด้าน freight forwarder ได้ แล้วก็แนะนำเรื่องขนส่งเก่งๆครับ แล้วธุรกิจของคุณจะไปเร็วได้แค่ไหนเองครับ ลองนึกภาพตามได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีเครือข่ายดีๆ แนะนำคอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะครับผม หรืออยากให้ผมช่วยหาเครือข่ายให้ก็คอมเมนต์ไว้ได้ ติดต่อผมได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ EP นี้ด้วยกับการหาเครือข่ายของโลจิสติกนะครับ